โดย skill แล้วผมก็ถ่ายรูปมาค่อนข้างหลายปีอยู่ ก็ถ่ายมาประมาณสักเกือบสิบปีที่แล้ว แล้วก็หยุดถ่ายมา ก็พอถ่ายได้ ทีนี้พอเรามาทำงานบ้านเราก็เข้าใจงานบ้านว่าต้องนำเสนอส่วนไหน เราสามารถถ่ายเอง ก็คิดว่าถ่ายเองได้ดีกว่าจ้าง outsource ข้างนอก เพราะว่าบางทีเขาถ่ายงานทั่วไปเนาะเขาไม่เข้าใจมุมมองว่าเราจะเอาภาพไปใช้ตรงไหนนำเสนอจุดไหน แล้วการออกแบบของเราจุดไหนที่เป็นจุดไฮไลท์ ผมสรายุทธปองสันเทียนะครับ เป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายขายบริษัท Admine Construction นะครับ ก็จบการศึกษาวิศวกรรมเครื่องกลจากสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะครับ ก็จากงานวิศวะนะครับ ก็จะมีการทำงานเฉพาะด้านนะครับ ก็บางครั้งเราต้องถ่ายทอดการทำงานเพื่อนำเสนอให้กับลูกค้าจะได้เห็นผลงานของเรานะครับ production จะเป็นการผลิตเนื้อหาเพื่อที่จะให้ลูกค้าเห็นผลงานของเรา ถือว่าสำคัญมากๆครับ เพราะว่าถ้าหากเราทำงานเป็นทำงานดีแต่เรานำเสนอไม่ได้ หรือว่านำเสนออย่างไม่มีศิลปะชั้นเชิงก็จะทำให้ งานขายในส่วนงานตลาดและงานส่วนอื่นจะไม่คืบหน้าเท่าที่ควรนะครับ Production ก็คือการ เล่าเรื่องราว เป็นการเล่าเรื่องเรื่องราวของเราว่าเราทำอะไรอยู่ทำอะไรยังไงบ้างทำแล้วเกิดประโยชน์อะไร สามารถนำไปใช้ในส่วนของการตลาดได้ยังไง แล้วก็จะนำเสนอในส่วนนั้นๆ ให้เป็นลำดับขั้นตอนนะครับสำคัญมากๆเพราะว่าอย่างที่บอกถ้าเราทำงานได้แต่เรานำเสนอไม่มีศิลปะในการนำเสนอเนี่ยก็จะทำให้เราเสียเปรียบคู่แข่งแต่ถ้าเราสามารถนำเสนอได้โดยมีทีมงาน production ช่วยในการคิดคอนเทนต์เนื้อหาต่างๆ เพื่อที่จะนำเสนอ หรือเพื่อเป็นการโฆษณาประชาสัมพันธ์ก็จะช่วยให้งานขายและ ยอดขายของเราเติบโตได้ครับเป็น เป็นสิ่งที่นำพาธุรกิจเติบโตได้นั่นเองครับ ก็ช่องทางหลักๆของเราก็จะเป็น Facebook ครับก็กำลังทำในส่วนของ YouTube มาด้วยก็ต้องอาศัย การถ่ายทอดการทำงานด้าน production วิดีโอค่อนข้างเยอะครับปัจจุบันมันหนีไม่พ้นเรื่องของการตลาดออนไลน์ครับเพราะว่าการตลาดออนไลน์เป็นการตลาดที่เชิงรุกครับถ้าเราออฟไลน์อยู่เนี้ย หนึ่งต้นทุนจะสูงด้วยอย่างเช่นการทำโบรชัวร์จัดบูธประชาสัมพันธ์ตัวนี้ต้องใช้ต้นทุนสูงส่วนการทำตลาดออนไลน์เราสามารถ สร้างเนื้อหา ที่ดึงดูดมันก็จะทำให้การกระจายตัวของโฆษณานั้นๆเพิ่มมากขึ้นโดยที่ต้นทุนเราอาจจะไม่ได้สูงมากถ้าเราทำ production วิดีโอเนื้อหาดีๆนำเสนอดีๆครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนของที่จะทำให้งบประมาณค่อยๆลดลง ถ้าหากเราทำแบบต่อเนื่องนะครับก็จะเป็นการเพิ่มฐานข้อมูลให้กับลูกค้าลูกค้าก็มาติดตามเราแล้วก็สอบถามเพื่อพิจารณาซื้อซื้อสินค้าเรานะครับในส่วนของ production ถ้าการถ่ายการอะไรเนี่ยฮะก็ อาศัยว่า ถ้ามีคนที่ใช้เป็นมาสอนเราก็จะไปได้เร็วขึ้นถ้าเราถ่ายเองโดยที่เราศึกษาเองก็อาจจะช้าหน่อยเพราะว่าหนึ่งเราก็ไม่มีทิศทางเราไม่ได้เรียนมาโดยตรงเนาะแต่ถ้ามีคนมา guideline ให้เราเราก็สามารถถ่ายได้ดีขึ้นแต่ส่วนเรื่องการทำคอนเทนต์แบบลึกๆอย่างเช่นว่าการตัดต่อ step อะไรเงี้ยทำได้โดยประมาณหนึ่ง ก็ ไม่ยากครับ สนุกมากกว่า อย่างตัวเนี้ย ถ้าว่ากันตรงๆมันก็เป็นอุปกรณ์เครื่องกลเนาะเหมือนอุปกรณ์โรงงานเลยก็จะมีการ balance gyro sensor อะไรเงี้ยเป็นเทคนิคเครื่องกลหมดเลยนะพวก gyroscope ไอ้ตัวเนี้ยใช้หลักการเดียวกัน ถือว่าเป็นของเล่นชิ้นหนึ่งผมก็ไม่มองว่าเป็น เหมือนเป็นงานอะไรหรอกกล้องถ่ายรูปก็ถ่ายเล่นเป็นประจำอยู่แล้ววิดีโอก็ตัดต่อแบบ ตัดต่อเล่นๆอยู่แล้ว ซื้ออุปกรณ์มาใช้เองเราก็จะเข้าใจการใช้งานของมันแล้วก็อย่างเช่นอุปกรณ์หนึ่งตัวมูลค่า สามหมื่น บาทเนาะถ้าเราไปจ้างเขาอาจจะงานละ ห้าพัน สักหกงานก็สามารถได้ทุนคืนแล้ว ส่วนที่เราไปถ่ายเองเราก็จะได้ความชำนาญแล้วก็ได้เทคนิคการถ่ายวิดีโอถ่ายรูป แล้วก็ถ้ามีคนมาช่วยสอนด้วยก็จะยิ่งให้ทำให้เรามีประสบการณ์การใช้งาน อันนี้ก็คือจุดคุ้มทุนเราก็สามารถเอาอุปกรณ์ไปถ่ายในส่วนอื่นๆได้ด้วยอันนี้คือจุดที่คุ้มกว่าครับตอนนี้มันก็อยู่ที่ว่าเรางานเรามากน้อยขนาดไหนตอนนี้เราเรามีกำลังที่จะทำได้เราก็ลองทำดูเราจะได้เข้าใจวิธีการใช้งานแล้วเวลาอนาคตเผื่อเราจ้างทีม outsource หรือว่าให้คนอื่นมาช่วยทำเนี่ยเราก็สามารถที่จะเข้าใจวิธีการทำงานของเขาสามารถอธิบายว่าเราต้องการแบบไหนให้งานของเราออกมาดียิ่งขึ้นนะครับปกติการจ้าง production ในส่วนการจ้างงานต่อในการทำงานแต่ละครั้งเราก็ต้องอธิบาย brief งานให้เขา ค่อนข้างเยอะ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่ง แล้วงานเราเป็นงานประเภทที่อยู่หลาย ๆ ที่หลาย ๆ ไซต์งาน การจ้างคนเข้าไปในทำในแต่ละจุด cost ค่อนข้างสูงครับ เพราะว่าหน้างานจะอยู่ไกล การที่เราทำเองเราสามารถพกอุปกรณ์ต่าง ๆ เหล่านี้ไปที่หน้างานได้เลย แล้วก็สามารถถ่ายได้เลย ถ้ามีซีนหรือช็อตอะไรดีๆนะครับ เราก็สามารถถ่ายได้ทันทีนะครับ เพราะว่าเราก็ฝึกเล่นฝึกใช้งานมาพอสมควร สนุกนะครับ ตอนแรกๆทำแบบทำเล่นๆนี่ก็สนุกนะ เริ่มต้นใหม่ๆมันก็สนุกอยู่ เพราะว่าหนึ่งเราเรียนรู้อะไรใหม่ๆ มันก็สนุกมาก ทีนี้แต่พอทำจริงจังมันก็จะต้องมีเรื่องของเวลา มีเรื่องของรายละเอียด เพราะว่างานที่เราจะปล่อยจริงๆมันก็ต้องเนี้ยบเนาะ ถ้าไม่เนี้ยบเราก็ยังไม่ปล่อย ต้องบีบกันต้องคุยกันหลายคนมาก มันก็ค่อนข้างเครียดเหมือนกัน ทุกอย่างทุกงานมีความยาก ถ้าเราจะเอา production ให้ดีเราก็ต้องคุยหลายคน ตั้งแต่เคลียร์พื้นที่ เตรียมสถานที่ ทีมกล้อง อุปกรณ์ ตัวแบบลูกค้าจนมาถึงตัดต่อ สุดท้ายก็ก่อนจะโพสต์ก็ต้องใช้ในส่วนของทีมการตลาดที่จะมาสกรีนคำพูดทำ cover สุดท้ายต้องผ่านการตลาดว่าธีมประมาณนี้อารมณ์ประมาณนี้ ad ประมาณนี้เวลาเท่านี้มันจะเหมาะสมกับการโฆษณา ราคาต้นทุนมันจะคุ้มค่าไหมสัมพันธ์กันทุกส่วนเลย
ตอนโดนเกือบหายไหมพี่
มั่นใจอยู่ครับว่าจะกลับมา แต่มันไกลไปหน่อย ไกลจนไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนนั่นเอง ทุกคนก็สามารถทำงานวิดีโอ production ได้ อย่างเช่นถ่ายวิดีโอมือถือ อันนี้ก็คือไลฟ์สดก็คือ production เบื้องต้นนะครับ แต่ถ้าว่าเรา step ต่อมาก็คือเอามาถ่ายวิดีโอ แล้วก็มาตัดต่อ ให้มีความน่าสนใจมีลำดับขั้นตอน อันนี้ก็จะเพิ่มความยากขึ้นมา อาจจะต้องศึกษานะครับ แต่ทุกคนก็สามารถทำได้ ใช้มือถือก็ทำได้ ไม่ต้องจบเฉพาะทางก็ทำได้ แต่ถ้าจะทำให้ดีอาจจะต้องมีความรู้ อาจจะถ้าจบเฉพาะทางมามันก็ จะทำให้เราเข้าใจภาพรวมของการทำงาน การวางขั้นตอนต่างๆ ได้อย่างมีชั้นเชิง แต่ถ้าเราไม่ได้เรียนมาแล้วก็ อาจจะต้องศึกษาคนที่เขาทำศึกษา YouTube แต่ทีนี้ภาพรวมมันก็อาจจะไม่มีใครอธิบายภาพรวม อาจจะต้องไปหา ถ้าเราไม่ได้จบมาอาจจะต้องหาคนที่ทำเป็นเพื่อสอบถามแลกเปลี่ยนความรู้อะไรประมาณนี้ครับ ถึงจะไปได้เร็ว แล้วก็จะได้ พัฒนาได้ไกลครับ ส่วนตัวก็มองว่า มัน ไม่ได้ยากครับมันสนุกมากกว่าแต่มันก็จะมีอย่างบางทีนั่งตัดเล่นๆก็ตัดตั้งแต่ สี่โมงยันเที่ยงคืนก็ไม่รู้สึกว่านานแต่ต้องตัดในสิ่งที่เราอยากตัดตัดแล้วสนุกอะไรเงี้ยฮะ ตัดวิดีโออาจจะไม่ใช่เกี่ยวกับงานนะตัดแบบไปถ่ายอะไรมาก็ช่างแล้วก็ตัด ก็ทำได้อะไรประมาณนี้ไม่ได้ยากแต่ก็แต่การที่จะทำให้ดีโดยที่แบบแบบงานเนี้ยบเลยแบบมีทุกอย่าง มันต้องใช้เวลาจริงๆอันนี้อาจจะ ยังทำไม่ได้ลึกขนาดนั้นครับ ทุกคนก็สามารถทำ production ได้ ทำได้ เพราะว่าเรา มีกล้องหนึ่งตัว ก็สามารถถ่ายทอดเรื่องราวของเราที่จะนำเสนอต่างๆตามมุมมองของเราอันนี้ก็คือ production production หนึ่งนะครับทุกคนก็จะมีเรื่องราวในชีวิตที่แตกต่างกันไปก็ลองทำดูได้ครับไม่ยากก็ลองเอากล้องมาถ่ายเรื่องราวของเราที่เราพบเจอมาแล้วก็นำเสนอในมุมมองของเราแต่เรื่องการเล่าเรื่องก็อาจจะเล่าสไตล์ใครสไตล์มัน ก็ไม่ผิดครับ ถ่ายมาแล้วก็นำเสนอส่วนเรื่องเทคนิคก็ไปศึกษาในส่วนของการใช้งานอุปกรณ์ต่างๆสุดท้ายถ้างานถ่ายภาพถ้ามีเวลาไปถ่ายเองรวดเร็วครับ อันนี้ฟันธงเลย สำหรับงาน production นะครับก็อยู่ที่เรานะครับ เพียงแค่เราเริ่ม หยิบเมมมาเสียบกล้องแล้วก็ไปถ่ายสิ่งที่เราต้องการเราก็สามารถนำเสนอเรื่องราวต่างๆในมุมมองของเราได้นะครับ ก็ทุกคนก็สามารถเริ่มต้นได้ตั้งแต่วันนี้นะครับ เริ่มถ่ายวิดีโอกันครับเริ่มนำเสนอในมุมมองของเราเพื่อให้ทุกคน เห็นแล้วก็ เราก็จะสามารถสร้างงานสร้างอาชีพของเราได้ต่อไปนะครับ
เอาเดี๋ยวถ่ายงานอยู่
พี่จะวิ่งเหรอพี่?